ทิวไผ่งามน้ำถิ่นศึกษาวิชาการ อาโอลานทุกภาคเป็นหนึ่งในไทย ด้านวิชาด้านกีฬาก้าวล้ำนำชัย พัฒนาไปไกลทั้งโลกทั้งกา ทิวไผ่
Smart Students จากการค้นพบและพัฒนาศักยภาพของตนอย่างจริงจังด้วยกิจกรรมพหุปัญญา ทำให้นักกีฬาชมรมแสต๊คของโรงเรียนทิวไผ่งาม ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกกีฬาแสต๊คเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน ก่อนจะมาถึงวันนี้ จากความมุ่งมั่นของโรงเรียนทิวไผ่งาม ในการประยุกต์ใช้ทฤษฎีพหุปัญญา ในการจัดกิจกรรมเพื่อค้นหาและพัฒนาศักยภาพของนักเรียน อันจะเป็นการทำให้นักเรียนและผู้ปกครองได้รู้จัก ภาคภูมิใจและพัฒนาศักยภาพของตนให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ซึ่งภายหลังจากที่โรงเรียนทิวไผ่งาม ได้นำกีฬาแสต๊คเข้ามาให้นักเรียนได้ทดลองเล่น เพื่อเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพตามทฤษฎีพหุปัญญา พบว่ามีนักเรียนจำนวนหนึ่งให้ความสนใจและมีความสามารถที่โดดเด่น และได้รวมกันก่อตั้งเป็นชมรมแสต๊คโรงเรียนทิวไผ่งาม โดยมีคุณครูยุพยงเกษสิริเป็นโค้ชและคุณครูที่ปรึกษา ผลงานและความภาคภูมิใจ นักกีฬาชมรมแสต๊คของโรงเรียนทิวไผ่งาม ได้พัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้ไปร่วมการแข่งขันกีฬาแสต๊คตามที่หน่วยงานต่างๆจัดให้มีขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะและสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับตนเองจนสามารถพิชิตรางวัลได้มาอย่างมากมาย อาทิ เช่น ครอง 18 รางวัล การแข่งขัน Stacking Championship ซึ่งจัดโดยโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2554 ครอง 40 รางวัลจากการแข่งขัน 2010 Sport Stacking School Battle Championship ชิงแชมป์ประเทศไทย จัดโดยสมาคมกีฬาแสต๊คประเทศไทย ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคม 2553 ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประเภท ทีม Head to Head Cycle รุ่นผสม ในการแข่งขัน 2010 Thailand National Sport Stacking Championship รอบชิงชนะเลิศ ประจำปี 2553 ครอง 10 รางวัลจากการแข่งขัน 2011 School Battle Sport Stacking Championship ซึ่งจัดโดยสมาคมกีฬาสแต็กประเทศไทย เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2554 ณ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และล่าสุด ครอง 18 รางวัล จากการแข่งขัน 2011 Thailand National Sport Stacking Championship ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งจัดโดยสมาคมกีฬาสแต็กประเทศไทย WSSA Thailand เมื่อวันที่ 25 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2555 จากผลงานดังกล่าว นักกีฬาสแต็กของโรงเรียนทิวไผ่งาม จึงได้รับคัดเลือกจากสมาคมกีฬาสแต็กประเทศไทย WSSA Thailand ให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกกีฬาสแต็กดังนี้ พุทธศักราช 2554 เป็นตัวแทนประเทศไทย ร่วมการแข่งขัน 2011 World Sport Stacking Championship ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนเมษายน 2554 และสามารถคว้ารางวัลรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง รุ่นอายุ 12 ปี ประเภทเซอร์เคิล และ 3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภททีม จากการแข่งขันรายการดังกล่าว พุทธศักราช 2555 เป็นตัวแทนประเทศไทย ร่วมการแข่งขัน 2012 World Sport Stacking Championship ณ ประเทศเยอรมัน ในเดือนเมษายน 2555 แรงบันดาลใจ เพราะเป็นกีฬาที่ให้ทั้งความสนุกสนาน ฝึกสมาธิและมีสติ มีความรับผิดชอบ ได้มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงได้มีโอกาสเดินทางไปแข่งขันในที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การสนับสนุน ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนต่างให้การสนับสนุน โดยเฉพาะที่โรงเรียนได้จัดให้มีห้องชมรมกีฬาสแต็ก พร้อมทั้งจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นที่นักเรียนที่สนใจกีฬาสแต็กต้องใช้ในการฝึกเพื่อพัฒนาความชำนาญของตน รวมถึงการให้คุณครูยุพยงมาเป็นโค้ชและคุณครูที่ปรึกษาชมรม เป้าหมายและความคาดหวัง ต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวและประเทศชาติ ในการเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก ซึ่งขณะนี้สมาชิกของชมรมสแต็กสามารถคว้ารองแชมป์โลกมาครองได้แล้ว เป้าหมายต่อไปคือแชมป์โลก การเดินทางสู่ความฝัน นักกีฬาชมรมแสต๊คจะใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนมาฝึกซ้อม โดยใช้ห้องชมรมในการฝึกซ้อม และเมื่อมีโอกาสก็จะไปร่วมการแข่งขันตามที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้น เพื่อพัฒนาฝีมือ สร้างประสบการณ์ และเรียนรู้ยุทธวิธีใหม่ๆจากนักกีฬาแสต๊คคนอื่นๆ ท้ายที่สุด นักกีฬาแสต๊คได้ฝากข้อคิดถึงผู้ที่สนใจจะเล่นกีฬาแสต๊คดังนี้ การเล่นกีฬาแสต๊คให้มากกว่าความสนุก และการที่จะประสบความสำเร็จต้องมีความมุ่งมั่น ตั้งใจจริง มีความรับผิดชอบ และหมั่นฝึกซ้อม เพียงเท่านี้ ความฝันก็คงไม่ไกลเกินเอื้อม เพ็ญกาญจน์ บุญญานุกูล รายงาน
ทิวไผ่งามนำถิ่นศึกษาวิชาการ อาโอฬารกรุบหน้าเป็นหนึ่งในไทย ด้านวิชาด้านกีฬาก้าวล้ำนำชัย พัฒนาไปไกลทั้งโลกทั้งกาล